การรักษานิ้วต่อมไทมัสด้วยแผลเล็กเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในวงการเวชศาสตร์แต่แล้วสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือการผ่าตัดแบบดั้งเดิมและเทคนิคใหม่นี้มีความแตกต่างอย่างไรที่สุด เริ่มจากต่อมไทมัส อวัยวะเล็กๆที่อยู่กลางทรวงอกทำหน้าที่สำคัญในการสร้างเม็ดเลือดขาวชนิด T L Y M P H O C Y T E ซึ่งเป็นแนวป้องกันของร่างกายในช่วงวัยเด็กและวัยรุ่นแต่เมื่อโตขึ้นต่อมนี้จะค่อยๆลดขนาดลงจนบางรายกลายเป็นก้อนเนื้องอกต่อมไทมัส Thymoma ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการหายใจลำบากไอเรื้อรังหรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยเฉพาะใน ผู้ป่วยที่มีโรคไมอาสทีเนียกราวิสร่วมกัน การรักษาหลักคือการตัดต่อมไทมัสออก thymectomy ซึ่งในอดีตต้องใช้การผ่าตัดเปิดอกแบบ median sternotomy ที่ทำให้ผู้ป่วยเจ็บปวดมากและฟื้นตัวช้า แต่ปัจจุบันนี้แพทย์ได้พัฒนาวิธีใหม่ที่เรียกว่า UVATS Uniportal Video Assisted Thoracoscopic Surgery ซึ่งใช้แผลเพียงรูเล็กๆทางช่องซี่โครงช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วไม่เจ็บปวดและมีแผลที่สวยงามมากขึ้น แต่แล้วสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือวิธีนี้มีประสิทธิภาพเท่ากับการผ่าตัดแบบดั้งเดิมหรือไม่ จากงานวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่าทั้งในแง่ของความสามารถในการตัดก้อนหมดและควบคุมโรคระยะยาววิธีใหม่นี้มีผลคล้ายกันโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีก้อนขนาดเล็กไม่มีการลุกลามไปยังกระดูกอกหรือหลอดเลือดใหญ่หรือต้องการฟื้นตัวเร็ว อย่างไรก็ตามการเลือกวิธีรักษาควรพิจารณาเป็นรายบุคคลเพราะบางกรณีอาจเหมาะกับการผ่าตัดแบบดั้งเดิมมากกว่าคำถามที่อยากชวนคุณคิดคือคุณคิดว่าเทคโนโลยีใหม่นี้จะเปลี่ยนอนาคตการรักษาของผู้ป่วยต่อมไทมัสอย่างไรลองเขียนความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อให้เราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้มากขึ้น